เมื่อวานทำส่งกันแล้วใช่ไหมคะสำหรับโจทย์ข้อนี้ เริ่มต้นที่ข้อที่ 12เปิดสมุดกันยัง เซฟ ข้อนี้เซฟตอบอะไร
เอ้ย ตอบสี่ครับ
ข้อนี้เซฟตอบข้อที่ 4เซฟตอบข้อที่ 4ใช่ไหมข้อนี้ มีใครตอบต่างจากเซฟไหม มีไหมจ๊ะ มีใครตอบหนึ่งไหมหลังจากที่อ่านกล่องข้อความนี้แล้ว ขวัญตาดูไปด้วยนะ ขวัญตาทำงานส่งหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะเมื่อวานหนูไม่อยู่บ้าน
เมื่อวานไม่ได้อยู่บ้าน วันนี้ก็ฟังไปด้วยนะ
ค่ะ
เราเรียนกันถึงเรื่องการเขียนจดหมาย ในข้อสอบเนี่ย ข้อนี้จะเป็นข้อสอบของ PONET ของปี 2562 ขึ้นชื่อว่า Pre คือสอบก่อนนะคะ ก่อนที่จะไป ONET จริง เขาจะสอบก่อน ดังนั้นข้อสอบ Pre จะยากกว่าข้อสอบ ONET จริงนะ แล้วก็จะมีขั้นตอนให้ตอบ 1 ข้อตอบได้2คำตอบประมาณนี้ถ้าสำหรับข้อ Pre ONET นะ แต่ถ้า ONET จริงก็จะไม่มีสำหรับภาษาไทย มาดูที่กล่องข้อความที่ว่าคุณตาที่รักครับ คุณพ่อคุณแม่จะพาผมและน้องไปเที่ยวทะเลในช่วงปิดเทอมนี้ ในวรรคที่ 1 นะ ต่อไปวรรคที่ 2 ตอนแรกผมว่าจะชวนคุณตาไปด้วย แต่กลัวว่าคุณตาจะไม่ไหว เพราะคุณตาป่วยอยู่ จะทำให้ป่วยมากขึ้น จึงไปเที่ยวก่อนแล้วค่อยมาแวะหาคุณตาที่บ้านนะครับ นี่คือกล่องข้อความที่ 2 3 คือคุณตาอย่าลืมเตรียมของกินอร่อยๆสำหรับพวกเราด้วยนะครับ แล้วข้อที่ 4 สุดท้ายนี้ผมขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุ้มครองคุณตาให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ข้อความหมายเลขใดใช้ภาษาในการเขียนจดหมายได้ถูกต้อง มาวิเคราะห์ข้อที่ 1 ทำไมถึงคิดว่าข้อที่ 1 มันไม่ถูกต้อง เซฟ เซฟได้ยินครูไหม ถามเซฟอยู่ วิ พวกเธอ เอาถามประภาวิน ประภาวินรอดจาน ประภาวินข้อที่หนึ่งทำไมมันถึงผิดอ่ะ มันมีข้อความตรงไหนที่มันไม่ถูกต้อง เนี่ย ดูตรงข้อหนึ่งก่อนนะ ข้อไหนอ่ะที่มันไม่ถูกต้องตรงไหนที่ว่ามันผิด ตรงไหนที่หนูคิดว่ามันผิด ดอ ช่วยประภาวินหน่อย
ตาที่รัก
ฮะ อะไรนะ
ตรงคุณตาที่รักครับ
จะบอก
ใช่คุณตาที่รักครับ
ตรงคุณตาที่รักใช่ไหม คำว่าที่รัก
ครับ
มันไม่ควรที่จะ
ไม่ใช่กับคุณตา
เอามาวางกับคุณตาใช่ไหม ต้องเป็นคุณตาอะไรที่
เคารพรัก
ที่เคารพรักหรือที่เคารพนะคะ
ไม่ใช่
ข้อนี้ก็เลยผิด ต่อไปข้อที่สอง ทำไมมันถึงผิดอ่ะ
ใช้คำไม่สุภาพ
ตรงไหนล่ะที่ว่าไม่สุภาพ
อืม
เห็นไหม กลัวว่าคุณตาจะไม่ไหว เพราะคุณตาป่วยอยู่ ตอนแรกจะชวนไปนะ แต่กลัวว่าไม่ไหว เข้าใจอยู่ว่ามันเหมือนเป็นข้อความที่เหมือนจะเป็นห่วงใช่ไหม แต่มันไม่เหมาะสมตรงเนี้ย กลัวว่าจะไม่ไหว คือเราไม่ต้องเขียนบอกหรือไม่ต้องพูดบอกก็ได้ใช่ไหม อันเนี้ยก็ดูเหมือนว่าเหมือนเจตนาที่จะแบบว่า เหมือนมันไม่เหมาะสมที่จะพูดออกมา เหมือนเป็นการว่าไปว่าคุณตาเพิ่มไปอีกนะคะ มันก็เลยดูไม่เหมาะสม ข้อความที่สาม ข้อความที่สามมีใครตอบไหม คุณตาอย่าลืมเตรียมของกินอร่อยๆสำหรับพวกเราด้วยนะครับ มีไหมข้อที่สาม มีใครตอบข้อนี้ไหมจ๊ะ ข้อสามที่เป็นจุดสังเกตเลยก็คือ
อย่าลืม
อย่าลืมเตรียมของกิน เหมือนเป็นอะไร เหมือนไปสั่งใช่ไหม เหมือนเป็นการไปสั่งคุณตาเพิ่มอีก
ใช่
นอกจากไม่พาไปเที่ยวแล้วยังมีการสั่งอีกว่าให้เตรียมของไว้ด้วยนะ มันก็ไม่เหมาะสม ข้อที่สี่สุดท้ายนี้ ก็คือไม่มีบทความหรือไม่มีคำพูดตรงไหนเลยที
ไม่เห่มาะสม
บ่งบอกถึงความไม่เหมาะสมใช่ไหม ดังนั้นข้อนี้เลยตอบข้อที่สี่จ้า ถูกกันไหมจ๊ะ
ถูกครับ
ต่อไปข้อที่13ข้อที่13พลอยณภัส พลอยณภัสจ้า
ค่ะ
โอเค
ครูคะข้อที่12ตอบอะไรเหรอคะ
ข้อที่ 12ตอบ4ค่ะลูกเนี่ย4ลูก
สี่
โอเคนะต่อไปพลอยณภัสดูข้อความนี้และวิเคราะห์กับครูนะพลอยณภัสข้อนี้จะให้พลอยณภัสช่วยวิเคราะห์เมื่อกี้สรณัฐวิเคราะห์ไปแล้วต่อไปก็จะเป็นพลอยณภัส พลอยณภัสเปิดไมค์ standby รอเลยนะคะ ตามีม ตามีมยังอยู่ไหม ไม่ใช่พอครูเรียกแล้วก็หายนะ ตามีมจากข้อที่13กล่องข้อความบอกว่าพลอยทราบข่าวว่าเพื่อนรักที่ย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดข้อนี้เราทำไปแล้วใช่หรือไม่ จำได้ไหม อ๋ออันนั้นไปประกวดไหม ข้อความจะคล้ายๆกันนะ ก็คือเพื่อนรักเนี่ยย้ายไปอยู่ต่างจังหวัด ได้รับรางวัลประกวดร้องเพลงจะได้ขึ้นเวทีการประกวดระดับประเทศพร้อมกับถ่ายทอดสดในทีวีเร็วๆนี้ จึงเขียนจดหมายไปหาเพื่อนข้อนี้ทำแล้ว นะคะข้อนี้ตอบอะไร พลอยณภัส
ตอบสองค่ะ
พลอยณภัสเปิดไมค์รอเลยข้อนี้ให้พลอยณภัสช่วยวิเคราะห์หนูเข้าใจไหมลูก หนูทำหน้าที่เป็นผู้สอนร่วมกับครู ข้อนี้พลอยณภัสบอกว่าตอบข้อ2ใช่ไหม พลอยณภัสบอกว่าตอบข้อ2พลอยเนี่ยจะใช้ข้อความใดถึงจะเหมาะสมที่สุดเราดีใจกับเธอด้วยนะหวังว่าเธอจะไม่โชคร้ายตรงนี้ที่มันผิดเพราะว่า เผลอไปแช่งเพื่อน ใช่ไหมว่าเธอจะไม่โชคร้ายนะ ข้อที่2
เหมือนกัน
ข้อที่ 2
เอ้ยข้อนี้ไม่ถูก
ข้อที่ 3ล่ะ ข้อที่3ตรงไหนไม่เหมาะสม
เหมือนกัน ไม่ใช่ของเขา
อ๋อนี่ไงใช่ไหม
เป็นที่ถ้าเธอตกรอบไม่ต้องไปเสียใจ
โอเคแล้วข้อที่4ล่ะ
เหมือนเราร้องเพลงเก่งกว่าเขาแต่เราไม่ได้ร้องไม่เก่ง ตรงนี้
เหมือนเอาเขามาเปรียบกับตัวเองแล้วเหมือนกับว่าตัวเองจะเก่งกว่าใช่ไหมดังนั้นข้อนี้ตอบข้อที่2ค่ะ ต่อไปข้อที่14ข้อที่14จะให้มาในรูปแบบของจดหมายมาเลยนะคะ มีการเขียนบ้านเลขที่ เขียนวันที่ คำขึ้นต้น เนื้อความแล้วก็สุดท้ายนี้อย่างที่บอกไปใช่ไหมว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับการเขียนจดหมายส่วนตัวนะคะ ก็คือสุดท้ายนี้เนี่ยสำหรับเนื้อความแล้วก็คำลงท้าย
สุดท้ายนี้
แล้วก็ชื่อเห็นรูปแบบของเขามันทำให้น่าอ่านไหมสำหรับรูปแบบแบบนี้นะ ทีนี้เขาบอกว่า จากรูปแบบการเขียนจดหมายเนี้ย ข้อที่14 Preonet 61 เลยนะ
62
61 เลยนะ Preonet นะ เขาบอกว่าจากกล่องข้อความการเขียนจดหมายเมื่อกี้นะคะ ควรใช้ข้อความใดเติมลงในช่องว่าง ก็คือตรงคำว่าสุดท้ายนี้ใช่ไหม จดหมายเมื่อกี้เขียนถึง
พ่อแม่
เขียนถึงพ่อแม่ เขียนถึงพ่อแม่ ดังนั้นเราจะเอาคำพูดแบบไหนในการเขียนถึงพ่อแม่ เขียนถึงคนที่อาวุโสมากกว่าเรา ขออวยพร
ตอบ
ข้อสี่ครับ
ได้ไหม ดอบอกว่าตอบข้อ4 ขออวยพรให้คุณพ่อคุณแม่มีความสุขความเจริญตลอดไป
ไม่
เหมาะสมไหม
ไม่
ตรงไหนล่ะที่ว่าไม่เหมาะสมอ่ะ
ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
อ๋อ ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มันไม่ถูกต้อง เพราะว่ามันไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม ตรงนี้ไงขออวยพร มันไม่เหมาะสมสำหรับเราที่เป็นคนอายุน้อยกว่าใช่ไหม แล้วก็ไปขออวยพรให้เขาอ่ะ อันเนี้ยต้องใช้คำว่าขออาราธนาเหมือนกัน แต่ว่า
ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
มันไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขานับถือใช่ไหมคะ ให้สุขภาพแข็งแรง ตรงเนี้ยที่มันไม่เหมาะสมเนี่ย ขออาราธนาให้คุณพ่อคุณแม่มีความเจริญรุ่งเรือง มันเหมือนกับว่าเราเป็นคนอายุน้อยกว่า เราควรจะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นคนดลบันดาลมากกว่าที่เราจะเป็นคนอวยพรให้เจริญเจริญยิ่งขึ้นไป ใช่ไหมแต่ถ้าพ่อแม่บอกให้เราว่าขอให้เราเนี่ยมีความสุขเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานเขาอายุมากกว่าเขาสามารถอวยพรเราได้สามารถใช้คำนี้กับเราได้นะคะสำหรับเขาอวยพรให้เราที่อายุน้อยนะแต่ถ้าเราที่เราอายุน้อยเราจะต้องใช้ข้อนี้นะคะอวยพรให้คนที่อายุมากกว่าเราดังนั้นข้อที่14ตอบข้อ4นะคะ
ครูครับแล้วข้อ แล้วผมมาไม่ทันอ่ะแล้วข้อ12กับ13ตอบอะไรครับ
เอาข้อ12ตอบอะไรดอ
สองตอบสี่13ตอบสอง
โอเค
โอเค ช่วยกันช่วยกันทำมาหากินรับบทเป็นครูวันนี้
เรียบร้อยผิดหนึ่งข้อ
ครูครับ
ค่ะ
ข้อ14ตอบอะไรครับ
14
ดอข้อ14ตอบ
สี่
เลยคะให้เลยคะ ได้ยังได้คำตอบยัง
สี่
ได้แล้วครับได้แล้วครับ
โอเคมาที่ข้อที่15ข้อที่15บ้านของชุติมา เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่ได้รับความเสียหายอย่างหนักจากอุทกภัย และได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยงานของรัฐบาลตลอดจนเพื่อนๆของเธอที่เขียนจดหมายมาให้กำลังใจอย่างต่อเนื่อง อุทกภัยหมายถึงอะไร
น้ำท่วมครับ
น้ำท่วมใช่ไหมอุทกภัยอุทกภัยคือน้ำท่วม วาตภัยล่ะ
พายุครับ
ฮะ ใช่หรอ
พายุ
search หาดูซิวาตภัย
ลม
เกี่ยวกับลมอะครับ
ไฟ
อ๋อเกี่ยวกับลม
อากาศ เป็นไฟ
แล้วถ้า ไฟไหม้อ่ะ
อัคคีภัย
อัคคีภัยครับ
อ๋อเก่งมากคนอื่นๆก็ฟังไปด้วยนะฟังไปด้วยนะทีนี้ เขาจะ อาจจะสถานการณ์ถ้านักเรียนเป็นเพื่อนของชุติมา ถ้าเราเป็นเพื่อนของเขา เราจะควรเขียนจดหมาย ให้มีใจความตามข้อใดมันถึงจะเหมาะสมที่สุดจ๊ะ
ข้อหนึ่ง
ข้อไหนเราทราบข่าวว่าน้ำท่วมบ้านเพื่อนรู้สึกเป็นห่วงมากมีอะไรให้เราช่วยบอกได้เลยนะ ข้อที่หนึ่งผ่านไปข้อที่สองน้ำท่วมเป็นเรื่องปกติที่ไหนๆก็เกิดขึ้นได้เพื่อนไม่ต้องคิดมากนะสู้ๆเหมาะสมไหมนะคะ
ไม่
ขอให้เพื่อนดูแลทรัพย์สินให้ดีเราติดตามเธอในข่าวเสมอเป็นห่วงนะ
ไม่
ข้อที่4ขอให้เพื่อนแก้ปัญหาน้ำท่วมให้ได้โดยเร็วเราเอาใจช่วยนะตัดข้อไหนทิ้งไปก่อนได้เลย
สองสามครับ
สามกับสี่
ข้อที่ครูจะตัดทิ้งไปได้เลยเนี่ยดูมันเหมือนอ่านแล้วมันเหมือนไม่มีความเป็นห่วงเป็นใยอะไรครูเลยครูก็จะตัดข้อนี้ออก
ข้อสอง
ข้อสองครับ
และ น้ำท่วมก็เป็นเรื่องปกติที่ไหนๆก็ท่วมได้ข้อนี้ยิ่งควรตัดออกไปเลยใช่ไหมเพราะว่า เฮ้ยเหมือน
เย่ถูก
ไม่ได้เป็นห่วงอะไรเราเลยอะที่ไหนๆก็เกิดขึ้นได้ไม่ต้องคิดมากนะ ข้อเนี้ย
ถ้าผมตอบข้อสี่
อ่ะรีผิด
เออตอบข้อสี่โอ้โห
เอาขอให้เพื่อนแก้ปัญหาจะให้เพื่อนแก้ปัญหายังไงล่ะลูก
ข้อหนึ่งถูก เออใช่ใช่
หนูจะให้เพื่อนแก้ปัญหายังไงอ่ะมันเกิดน้ำท่วมขึ้นน่ะ
เออ
ใช่ไหม ถ้าให้ดีเนี่ยอันเนี้ยดูแลทรัพย์สินให้ดีๆนะเราจะ
เหมือนเราจะขโมยเหรอครู
ช่วยเธอในข่าวนะเราจะรอดูเธอในข่าว
เหมือนจะหวงทรัพย์สินมากกว่า
ไม่ได้อยากช่วยเหลืออะไรฉันเลย นะเป็นเรื่องปกติที่ไหนๆก็ท่วมไม่ต้องคิดมากข้อเนี้ยยิ่งเหมือนไม่สนใจเพื่อนเลยอ่ะ เหมือน
อืม
ข้อที่หนึ่งก็คือเราทราบข่าวว่าน้ำท่วมบ้านเพื่อน
เอ๋ถูก
เนี่ยแสดงถึงความเป็นห่วงเป็นใยมีอะไรก็บอกเราได้เลยนะเราพร้อมที่จะ
เย่
แล้ว
ช่วย
ถูก
ตอนนี้ตอบข้อที่หนึ่ง
จบแล้ว
มันต้องดูไปทีละคำเลยนะ
เย่
ว่าคำนี้มันเหมาะสมไหมคำนี้มันเป็นยังไง
มันดู
อาลีข้อนี้อาลีตอบข้อไหนอ่ะ
ที่ตอบสี่
ข้อสี่ครับ
ดอก็ตอบข้อสี่เหรอ
เราตอบหนึ่ง
ดอกที่สารณะเขาตอบข้อหนึ่งครับ
อ่า
เอ๊ะมันแปลก
มันแปลกๆตรงไหนล่ะที่มันแปลกๆจะได้เคลียร์
ๆให้เราช่วยบอกได้เลยนะ
ก็มีอะไรให้เราช่วย บอกได้เลยนะก็คือเขาเขียนจดหมายไปใช่ไหมเราเนี่ยทราบข่าวว่าบ้านเพื่อนน้ำท่วมเราเป็นห่วงนะมีอะไรก็คือบอกได้ อันเนี้ยอาจจะเป็นคำที่ไม่ได้ดีที่สุดแต่ในบรรดา3ข้อเนี้ย มันอ่านแล้ว เป็นไง มันอ่านแล้ว มันเหมาะสมที่สุดอันเนี้ยข้อที่2มันเหมือนเป็นการ ไม่ได้เป็นห่วงเป็นใยคือที่ไหนๆก็ท่วมเธอก็ไม่ต้องอะไรไม่ต้องคิดมากที่ไหนๆมันก็ท่วมเหมือนกันหมดสู้ๆนะเหมือนยังไม่ได้ให้ความช่วยเหลืออะไรเพื่อนเลย ใช่ไหม ลองอ่านดูดีๆตรงข้อที่ครูวงกลม มันอาจจะเป็นคำพูดที่ไม่ได้ดีที่สุดสำหรับข้อที่1แต่ในตัวเลือก4ตัวเลือกเนี้ยมันฟังหรือเราอ่านแล้วเรารู้สึกดีอะชุติมาอ่านแล้วชุติมารู้สึกดี นะ โอเคเปล่า ไปข้อที่
โอเคครับ
ค่ะ ยกไปข้อที่16แล้วนะ
ไปต่อเลยครับ
มันค้างอ่ะ
มันค้างเหรอ
ไม่
มาแล้วมาแล้ว
โอเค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 มันค้างก็ไปดูย้อนหลังเอาแล้วกัน ข้อที่16นักเรียน4คนเขียนจดหมายซึ่งมีใจความดังนี้ นิ่มนิดนุ่นน้ำนะคะเขาเขียนจดหมายนิ่มหนุ่มเพื่อนรักฉันขอแสดงความดีใจกับเธอด้วยนะที่ได้รับรางวัลเรียนดี นิดเขียนถึงน้อยน้อยวันอาทิตย์นี้พี่ไม่ได้กลับบ้านช่วยรดน้ำต้นไม้แทนพี่ด้วยนะ นุ่น คุณลุงสบายดีไหมคะ หลานเป็นห่วงตั้งใจว่าจะไปเยี่ยมคุณลุงช่วงปิดเทอมนี้ และ4น้ำดิฉันปวดศีรษะเป็นไข้ไม่สามารถมาเรียนได้จึงขอลาหยุดเรียน1วันลักษณะการเขียนจดหมาย ของใครแตกต่างจากผู้อื่น
สี่น้ำ
มัน ชัดอยู่แล้วอะ ใช่ไหม ข้อ
นี่คือ
น้ำ
นี้
ผิดแล้วครู
หื
ผิดแล้ว
น้ำเหรอ
ถ่ายน้ำแตกต่างจากคนอื่น
ทำไมน้ำถึงแตกต่างจากคนอื่นล่ะ
พ่อมันเป็นการลาครู
ก็แบบลาครัวครับ
น้ำเขียนจอมอลาครูใช่ไหมส่วน นิ่มนิดนุ่นล่ะ
เขาเขียนจดหมายส่วนตัว
ก็แบบทั่วไปครับจดหมายส่วนตัว
เขียนจอมอส่วนตัว โอเคแสดงว่าเราสามารถแยกออกได้แล้วใช่ไหมคะดังนั้นข้อ
สรุปตอบข้อสี่ใช่ไหมครับ
ฮะ
สรุปตอบข้อสี่ใช่ไหมครับ
ตอบข้อที่4ค่ะกำลังจะสรุปให้อยู่ค่ะ ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อที่4นะ
เอ yes
และข้อสุดท้ายของวันนี้โหทำเวลาได้เป๊ะ ชนิตาได้เป็นตัวแทนของโรงเรียนเข้าร่วมประกวดแข่งขันการอ่านทำนองเสนาะในงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนและได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ ถ้านักเรียนเป็นเพื่อนของชนิตา
อืม
วันนี้เป็นเพื่อนของหลายๆคนเลยนะคะนักเรียนจะเขียนจดหมายในลักษณะใดจึงจะสัมพันธ์กับเหตุการณ์ เขียนแบบไหนอ่ะ
ยินดีแสดงความยินดี
แสดงความยินดีครับ
มีใครตอบต่างไหม
ไม่น่ามีหรอกครู
ไม่น่ามีหรอกเนาะเวลาเพื่อนได้รับรางวัลเราก็ต้องแสดงความยินดีกับเขานั่นเอง เอามา รวมคะแนนจ้ามีใครไม่ทันตรงไหนไหม
6 คะแนน
ข้อ13เอ้ยข้อ14กับ15ตอบอะไรเหรอคะ
ดอ14 15
14ตอบ4 15ตอบ1
โอเค
โอเค
นัดได้เท่าไหร่นัด
6
<laughs>
เต็ม
ไม่รอให้ครูถามเลยนะถามกันเองก่อนเลยนะ
คนที่น้อยสุดอาจจะไม่ใช่บังแล้วอาจจะเป็นหนูแทน
ใช่แล้ว ก็บังไม่มาเรียนนะ
4จุด บวก6เท่าไหร่
อุเบสเงียบจังเลยอ่ะวันนี้
2 4 1 6บวก4.5
การกวิน
บวก6
การกวินคุณได้เท่าไหร่
ครับ
ฮะ
ได้4.5
สาม
สามการกวินได้สามอุ้ยสี่ยาดา
ข้อสามค่ะ
ยาดาก็ได้สามรอบนี้กี่ข้อนะหกข้อใช่ไหม
6 ข้อครับ
ใครนี่สรณัท
6ครับ
โอ้อาลี
สี่ค่ะ
อาลีเน้นเลขสี่เสมอ น้ำหวาน
ห้าค่ะ
ห้าค่ะตื่นหรือยังคะพลอยนภัส
สามค่ะ
พลอยนภัสสามค่ะประภาวิน
ข้อ16กับข้อ17ตอบอะไรนะครับ
ดอ
16ตอบ4 17ตอบ2
ได้สามฮะ
ได้สามโหเน้นสามเลยเซฟ
ได้หกครับ
เซฟได้หกครับสองไม่เข้าใช่ไหมสองไม่เข้าสุวิชา
สี่ครับ
ใช่เปล่า
ใช่ครับ
รอบที่แล้วบังไม่เข้าเรียน สุวิชา ได้4ใช่ไหม
ใช่ครับรอบที่แล้วผมไปที่ปรึกษา
ขวัญตา ขวัญตาไม่ได้ทำ
หนึ่ง ค่ะ
ได้เท่าไหร่นะ
หนึ่ง
1
หนึ่งค่ะ
เยี่ยมมากขวัญตา
เยี่ยมจริง
ความแตกต่างเป็นไง ดีขึ้น แย่ลง
ๆแย่ลงค่ะ
ครับ
ดีขึ้น
หนูแย่ลงค่ะ
ดีขึ้น
ของผมแย่ครับ
ดีขึ้น
ไม่อุตส่าห์โยนคำถามให้ใช่ไหม นักเรียนน่าจะมีเวลาได้คิดวิเคราะห์มากกว่าเรามองตอนสอนสดใช่ไหม เพราะว่าเราได้ไปทำก่อน
ใช่
เราอาจถ้าทำพร้อมกันกับครูอ่ะเหมือนกับว่า เรารีบ ใช่ไหมเรารีบอ่านรีบทำ
มันล้น มันล้น
แต่อันเนี้ยเหมือนให้เวลาไปนาน จะต้องมีการคิดวิเคราะห์มากยิ่งขึ้นแหละ นะ
อร่อย
จดหมายยังไม่จบนะ เรื่องจดหมายยังไม่จบ พรุ่งนี้ 6/2ไม่มี วันพุธไม่มีเรียน เจอกันวันพฤหัสนะคะ